เขาบอกว่าคอแข่งเล่าขาวคอยาวเล่านอกคอกระจอกกินไวคอสบายกินโคกคอสกปรกกินทุกยี่ห้อมึงไปเปียกอะไรมาเนี่ยกินเล่ากันอยู่มึงไปเปียกอะไรมาเนี่ยเป็นเนื้มาดักเลยนะผมปากพี่ช้อนผมปากพี่ช่ออีกกิ๊กท้ายซอยนี่เล่งมานานแล้วน้องดีมึงก็โห่มานะ ยัยชิ่งกับพี่อะไรนะต <c oughs> ีมหลัดยายแช่มมานะ <c oughs> เล่งมานานแล้วไอ้ไอ้ยายแช่มที่บ้านขายร้านชำข้างหน้าไม่ใช่ไม่ใช่ขายหมูปิ้งไอ้ที่บ้านเป็น,ปนกรงเหล็กข้างหน้าตรงรัว้วไม้เลยเรียงกันสวยเลยไม้กคุยเลยไอ้ที่ขับเวฟมะนะ <c oughs> ไม่ใช่ครับโต๊ะเดล็กนี่มันมีตัวแมนนี่ด้วยไอ้เไอ้ไอ้โดดเด็กโดดเด็กโดดเด็กเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวพ่อคุยซัน เลงมันเลยอยากให้มันเละผมจะเสยให้มันมองไม่เห็นจับน้ำนั่นแหละจับนมมันผมนิมปุ๊บจับลุงไปอีกทีหนึ่งนี่ยตรวที่ไฟอยู่เสียงรถเสียงรถมาแล้วรถรถอเนียเนียเ เอาคนเดียวเลยมาล้วไอ้่มนด่ายป้าเวลบยว่าด่าย่โดนมันเป็นด่านสุดท้ายแล้วเพราะซอยนี้มันซอยตันเาเฟววววไเม่เอาแล้วเพลงี้กชอบเลยต้อไวผมได้มครับทาไมีขาคนรอบเป้ายังธรรมดา ธรรมดาเมืองเจอนี่เน่ถึงผมไม่ใช่หมอแต่ผมก็พร้อมจะดูแลนะครับเฮ้ยต่อว่ายน้ำได้ป่ะทำไมอ่ะเพราะพี่อะจงมาความรักของหนวเฮ้ยูพี่ชายผมเน่ดูพี่ชายผมมุกผมไม่มีเลยทำาไมออะจะตัคงในบัญชีผมพร้อมโอน ฟังอะไรหมูฟังก็ไม่มีประกำับหูเอาฟิวไงคุณเปิดดังตำรวจก็มาดิตอนนี้เขามีมาตรการน่ะเขาห้ามจัดสงการแต่เราก็อยากพาพี่นี่อยู่บ้านนี่เราก็ใส่แม้แล้วไงเราก็เซฟแล้วไงแต่นี่ก็สนุกันสี่คนแล้วคุณจะมาดักทำไมอ็ผกก็มาฟิวไงเอ้ะมึงทำอะไรเนี่ยเล่นซอฟต์อลไปทำอะไรแบน เอาไปเล่นน้ำไอเนี่ยกูคนนึกว่าเอามาเล่นน้ำงกรานไอ้ลก็พอเฮียอะไรเอาไว้ให้คนผ่านไปผ่านมาละอ๋อเพราแป้งยังปาดได้แป้งปาดได้เียเขาห้ามปเ้้าาหมโดนตัวนี่วิธีการเล่นก็คือเล่นอย่างนี้ยังไงยังไงแปะอย่างนี้กูใช่ไหมอุ้ยสีเฮียจะมีคนเดินไม่ไ่้ซอยเฮียซอยตันด้วยบ้านเราเนี่ยมีมีนายสีเฮียเลเฮียมีรูดมาสามคนมีรูดสามคนสามคนสามคนมา แอลกอฮอล์แล้วพี่เข้าไปเล่นด้วยได้ไหมไม่ได้เลยพี่จำนิดเดียวได้ไหมใช่ไม่ใช่เก่าเลยอะพี่ลงวัดสิ่หนึ่งเมตรโอ้ยเฮ้อะไรวะแล้วก็จัดเตรียมไปเล่นเลยเล่นเลยเอ๊ะใกล้หน่อยได้ไหมขอขอใกล้หน่อยได้ไหมไม่ได้ค่ะไ่ขอเลยไปเรียไปไปอ้เว้ยไอ้เว้ยอย่าไปทำมันเล่นกันนี่ กลับบ้านไหมกลับบ้านดีกว่าแปลงภาษาผสมเลิกเลิกเลิกกลับบ้านไหมกลับบ้านดีกว่าไปกลับบ้านเลยกลับบ้านต้องชินั่นแหละฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมคนเดียวอีกแล้วฮะ